กูติดรถถ่ากับติดรถถ่าพี่น้องเอ้ย โอ้ กูยังแย่งแว่นก็ยังแย่งแว่น แพ้ยังอีกแพ้ปกหัว ทักทายสบายดีกันพี่น้อง ติบเข่าวติบน้ำคันยุงคันจ้องเตรียมพร้อมโอ้ยแดดตายแล้วกู <laughs> อีเมก็สั่งพาเขาไป <laughs> ไปไป ไป ไปคือเก่าแล้วเจ้าก็ขึ้นก่อน แม่ไก่สิตอบไปจ้ามากล้วยนะแม่เอาปลาเขาในไม่โดด พวกน่ะเป็นเด็กค้นเข่า เด็กติบเข่าน้ำห้าวนี่ ตายเลยพี่น้องเอ้ย อีปุ่ง อีปุ่งไปอันบุญทรงเฮือก่อนป้าเถอะไปเลาะพี่น้อง นะเตอะตึม ขี่รถห้าออกไปลาดรถนะบ่าวอยู่น้องนกเขียนพี่น้องแล้วก็ สืบต่อขี่รถนะบ่าวไป
ต้องโดดตามน
บ่ต้องนั่งดอกเจ้านะลูก เขาสิปั่นเขาพร้อมได้นี่ หนีเที่ยวหนีเที่ยวพี่น้อง
มา
มาหอดแล้วไปปูไปปูแล้วสิเอาเขาลงนะ เขียนรถพี่น้อง มาเฮาก็ได้นั่งนอกจ้า เยี่ยม รถ
โอ้โหมอนถูกอยากนอน
โอ้ผ้าห่มมอนกับบ่มีเนาะบ้านนี้ เออขึ้นรถขึ้นรถ
นั่งนี่
มีบ่มีแล้วออกมา <laughs>
สินอนบ่แม่นยังญาติ โม่คือบ่ไปวัด
พ่อใหญ่เขียวก็ได้นั่งนอกแล้วก้า ไปเขาได้นั่งนอกก้าเพิ่นก็ยังออกมาแล้วจักหน่อยหะเนาะ เด้มาแล้วเด้มาเนี่ย ไผ
นักคนนี้เพิ่นเลยบ่เอิ้นใช่เฮา
ฮู้คนบ้าน
ไป
จอดรถไว้นี่พี่น้อง พอกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่งานบุญต่อ ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วฮอดแล้ว
ใครยังอยู่ใช้วะจิวะ
ร้อย
บัดสิเมื่อไอ้ลิจะใครยังอยู่ใช้วะสิ
อ้าเถอะขมู
ศาสตร์กะเอาก็แล้วผู้เขาน่าจะ
เออ บักอ้ายคือสิบักอ้ายคือสิใจดีหับเงินแหละเนาะ อาสบายดีปะลุงนะครับเอาเงินซื้อขนมป้าให้โอกาสอีกครั้ง
สบายดีไหมลูก
อันนั้นไหม
เห็นไหมอันไหนไหม
ไปที่ไหน
สบายดีเลยสบายดีปะลุงเลยเอาเงิน
สวัสดีจ้าลุง
ขอบใจปะลุงเอาไว้ ขอบใจเด้อ
ใจเด้อเนี่ยไม่รู้
กดใจเด้อ
บังคับได้เงินซื้อขนมแล้ว อืมเท่านั้น <laughs> ป้าอุตส่าห์ให้โอกาสได้นะอยู่เพื่อนป้าบ่ให้เลย
ไม่ด้วย
ยันว่าอยากมาอัน
ยังติดเสียไป
อันนี้แหละบ่แม่นบ่แม่นตัวนี้บ่อันบักกาเสร็จแต่พุ่นนั่น
นี่
เออ <laughs> พอดี
ใครที่มันอยู่ทางนั้นจะนุ่งกับทางนั้น
นี่ละมาทัวเฮือก็ไป ยังคนพากันนั่งอยู่นี่ไปไปแล้ว
บอนฝากรถพี่น้อง
มาแต่เฮิงมาแต่
เสือกูไปถืออีกยังในช่วงโต
อืมบ่ได้ไปตัน
เออนะจะเราอุตส่าห์ถือมาสิหนู บ่นุ่งดอก
แล้วพี่น้อง คนหลายขนาดบ่มือสุดท้าย ตาเขียวลงไปเบิ่งเฮือแล้วตาเขียวนะ นายตะเวนบ่พอเอาลูกบัดเมื่อจังเอามากินน้ำรถ มามาไป เอาบ่ลูกซีนนะลูก เอาบ่เดียว ไปยางหมูปะ
เอาเลยย่างต่อ
ยางยางปะ
บ่คอเจ้าแดงเจ้าบ่สบายอยู่คอเจ้าแดงเจ้าบ่กิน
หมูหมูหมูมาจับมือแม่ อย่าเผาอย่าเผากับของหลินหมูอย่าเผากับของหลิน เออจับมือ บัดสิเมื่อจังเอาของหลินนะก้างจ้องอยู่ได้พี่น้อง บอลูกบอมันหวาน ฮะฮะมันหวานแล้วบอกกินลูก ป้าพี่น้องเอ้ยยิ่งใหญ่อลังการ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเทศในเฮาได้มางานบุญนี่สั่นกับโบมีวาสนาได้มาจ่อยพี่น้อง จัดเลยเต็มที่ พอจะช้าบ่นำกินนี่ ลงมาเคมของพี่น้องโอ้ยวุ่นวายมิแม่อ้าวปล่อยเฮือมาแล้ว แม่ก็มาแต่อยากเบิ่งคลิปอยากถ่ายคลิปเนี่ยอยากเบิ่งลูกแน่พี่น้องเอ้ย ปล่อยเฮือมันแล้วนี่ลูก อืมยันตกอีหมูนี่ ลงมาลูก มาแล้วมาแล้วพี่น้อง อายอายอย่าบังกล้องปะ
เอาไปหามแพ้นี่
เอาขึ้นไปยังลูกอันน่ะบ่
หัวฮะ
มันบ่ถึง
กูจะได้พระแพ้มึงเลย
เบิ่งเบิ่งมันแดดนะ
มันเด้
รีบเลยแพ้
จับเด้อลูกเด้อ
เจ้าเห็นบ่เขาพายเฮือ
เห็นบ่นั้นหมู่เขาพายเฮือน่ะ หากว่าอยากมาเบิ่งบนทรงเฮือหากว่า
เขายังมึงหาวพี่เขามา
อิหยังเกาะเทพพรไซกับอิหยังเกาะ
เบิ่งได้เขาพายเฮือน่ะงามแต่แต่น่ะ
อ่าโธ่ลำนี่มาก่อนเลย บึดจำบึดบึดบึดจำบึดป้าโธ่
ข้านในทางน่ะเนาะ บ่
นอก
บ่หาวบ่หิวจักกี้ กี่ข้านเลยนะจากเมื่อเลยฮะ
อย่าพาวหมากสไลเดอร์อย่าพาว ยังคือกินขาแท้นาจนสุดลำเฮือ
เอาประมาณเนาะ แลดแลดลงมาซื่อ
อย่าพาว
ๆเออ ย้อนเลยพวกนี้พายถ่าได้เนี่ย
เบิ่งเด้ออีร้อยจะขึ้นสูงไรลูก
โอ้กินขาดจนสุดลำเฮือเลย
เห็นบ่นะเห็นบ่นะ
บ่ฮู้ว่าอิหยังกับอิหยังเลย
ก็ว่าให้บ่ได้แล้วบาดเสียนะ
ขาดเป็นสองลำโห
บาดสิฮอดเขาเจ้าจัด
พี่พี่รักไส้นี่
โอ้ย
บ่ทันเลยแม่เอ้ย มันสุดลำเฮือแบบนี้แหละ
อย่าคือแข่งลิ้นอย่าคือพายลิ้น ตั้งปล่อยให้เขาจักนี่
ผู้เสาะของแท้สิลงมาจักหน่อยนี่ โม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 
สอง
ชนะแบบ
เออ
เด้รักไซกับชาติลาวนี่
สองร้อยเมตร
พูนของแท้สิลงมาผู้กำลังขึ้นไปสิปล่อยผู้พี่น้อง พ่อใหญ่เขียวเห็นอยู่บ่ <laughs> อยู่ทางไหน กองเชียร์กองเชียร์ ม่วนม่วนพี่น้องบ่ได้มาเห็นหลายปีเลย <laughs> ยิ่งแม่เป็นอะไร คิดว่าสิบ่มีบุญวาสนาได้มาแล้วบ่
ไปทำบุญนั่นบวชที่นี้ซ้ำก็เลยได้มาบุญส่งเมื่อพี่น้อง
<laughs> กันบ่ไป
กาตั้งมีเหือ
อย่าพามาซะเด้อนะลูก เบิ่งแม่เบิ่งทรงเฮือก่อนนี่คราวเดียวนี่
บวชที่อยู่วัดน้องเมฆพี่น้อง
ไปบวชไปจำศีลออกพรรษาแล้วตื่นมาโลดได้แม่นมาเบิ่งบุญทรงเฮือจ้อยพี่น้อง พ่อบัดข้าวเวียข้าสิให้พ่อมาจัดการกับลูกกับบัดเบิดเงินหลายอีกได้คันมากับพ่อนะมีแต่เอากับเอา
เราจะไปสถิตเด้อ น้องเกี้ย
ป้าพี่น้องเอ้ย ม่วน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 แฮงพี่น้องม่วนม่วนอีหลีบ่ได้มาเห็นหลายปีเลยโอ้ย อย่าเว้าเถาะนับบ่คู่เลยพี่น้องบ่ได้มาจนลืมข้าวเลยมาเห็นแบบนี้โลด มีความสุขพี่น้องเอ้ยเปิดหูเปิดตามีแฮง จิตใจเบิกบานขึ้นอีกพี่น้อง
พายนะงามแต่นะดูนะพระเจ้าพายเฮือนะปูนนะให้พายพระเจ้าก็ป้องกัน จะเห็นบ่ลูกเห็นบ่คำเห็นบ่จะดื้อเด้อบัดนี้ว่าฟังความเด้อขยักมาเด้อ
เบิ่งอีกลำนี่ยังไป
เบิ่งอีกก่อนลูกเบิ่งอีกก่อนนี่มันสิมานี่ เบิ่งแน่นี่เบิ่งแน่นี่เขาบ่ยากดึงนี่ ลูกเพิ่นอยากไปสไลเดอร์บัดนี้เว้ย <laughs> จักสิพายวะ เอ้ากองเชียร์ม่วนนำกองเชียร์นี่แหละเจ้า เบิ่งเขาแม่นสิเบิ่งเขาสิปล่อยเฮือมันล่ะลูก
ผู้ได้เฮือจุมนาลงมานะงาม
เออลายสีพายได้ตัวเนี้ย
งามแต่ได้นะ
สุดเขาเจ้างามได้สุดนี่นะ
อือ
สุดเขาเจ้าเป็นระเบียบงามงามหนึ่ง ผู้พี่น้องบอนปล่อยก็สีแดงๆพุ่นแหละ ลาวทองบ่เออลาวทองกำลังสิขึ้นไปปล่อยบ่บ่พวกนี้ซิงกันแล้วแหละถ้าไผชนะแล้วขึ้นไปซิงกับเขาอีกเด้ค่ะแม่
เออ
เออถ้าถ้าตัวนี้ซิงมาชนะแล้วเอาเอากลับขึ้นไปซิงกับพวกนั้นอีก
อืม
พวกนั้นขึ้นไปถาอะไรเด้
เราเห็นบ่ลูกบ่
เทพพรไซบ่ดังๆนะเนาะเฮือนน่ะเนาะเอ้แม่นแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ
มาอีกแล้วพี่น้องเออเออนี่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 
นี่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 อยู่โฮมนี่อยู่โฮมนี่เอามาเอาเอาเอาแพรปกปกหัวไว้มาเอาแพรปกหัว
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นั่นน่ะมาเลยเด้นะผู้ผู้เขาเจ้า
เฮือมาอีกเลยลูก
เบิ่งเฮือซะก่อนเบิ่งเฮือซะก่อนของมาเบิ่งเฮือได้มาเบิ่งแข่งเฮือก็สิบ่เห็น
อยู่เฮือนก็วุ่นวายมาบุญก็ยังวุ่นวายอยู่
ไปใช้ก็วุ่นวายฉันได้ว่าวุ่นวายแล้วก็ได้สิเห็นอะไร
บ่แม่นยังบ่ได้มา กลับไปตั้งใหม่อีกแหละ
กลับไปตั้งรากใหม่กับนี่เด้ตัวนี้พายขึ้นไปเขาสิแข่งกันกับตัวนี้บ่
เออ เขาสิแข่งกันหลายรอบอยู่แล้วนี่นะ
เออ
ย้ายมุมพี่น้องเอาไปถิ่มอยู่หมากสไลเดอร์ให้ท่าแม่เผายังบ่ทันปล่อยซ้ำคนหลายอยู่เลาะบ่ทั่วเด้อพี่น้องเอ้ยเลาะบ่ได้ทั่วเด้อไปสิพาเลาะอือพอตะเคียวอีกแล้ว <laughs> สไลเดอร์ก็สองวงป้าสไลเดอร์นะผู้สิบห้าพันพี่น้องพิเศษพิเศษเลยงานบุญนี่จัดผู้ละสิบห้าพันปกติก็สิบอยู่บ้านเฮาคือว่าแรงงานอันนี้มันก็เป็นพิเศษแน่พี่น้องยังบ่ปล่อยอยู่ยังบ่มีเหือแข่งบ่จังยังบ่ปล่อย สวนสนุกเด็กน้อย ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้าผู้ใหญ่ใจดีเอ้ยให้ได้มางานนี้พี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆขอให้เพิ่นมีความสุขคือกับเฮาได้มานี่แหละพี่น้องเฮาได้มาก็มีความสุขพี่น้องเปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้เที่ยว คิดเห็นหญิงแม่อยากมาพี่น้อง ให้เรามีกำลังใจ ชื่นบานขึ้นมา ให้เราคลายเครียดจักบาทเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ปล่อยจักเทื่ออยู่โอ้ย สิเลาะไปเรื่อยๆนี่แหละ ป้าสไลเดอร์ใหญ่ตัวนี้ จะแม่นตีงผู้ตีงกะ เออปล่อยแล้วปล่อยแล้ว บึดจำบึดจำบึดจำบึดเอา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  เออทางนี้ พิธีอันเข้าเจ้าก่อนสิลงเรือบ่นี่ มื้อนี้มื้อสุดท้ายพี่น้องมื้อซิง รุ่นจิ๋วบ่ตัวนี้ โอ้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  บึดบึดบึดเสียตัวใดพี่น้อง เสียนอกหรือเสียใน ฮาว่านอกคือสิอันนั้นกว่าแล้วฮาว่า โอ้เฮามาไกลเส้นไส้ได้นี่เนาะ เออ บุญแข่งเรือพี่น้องบุญเรือสวงเนาะสะหวันนะเขตนครไกรสอนพี่น้อง เสร็จเอาเอาเอาฮู้ หืมหืมหืมเสียนอกเสียในพี่น้อง แน่นอก ทางในแซงแล้วทางในพี่ทางในพังแซงเลยพี่น้อง แซงแล้วอ้ายหัวเหือไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วเอาเอา เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ เฮ้อ ไปลูกไปไปสิกินก็กิน อ้าว นายพัง นายพังนายพัง นายพัง นายพังชนะ ระวังเขาสิแซงคืนค่ะ โอ้ ชนะแท้ๆชนะแท้ๆชนะแท้ๆ พังบ่มุมพังดอกพี่น้อง เอาทางนี้กำลังสิเอาลงพี่น้อง บ่ฮู้เลยว่าอีหยังกับอีหยังพี่น้อง เทศกาลเฮือสวง ไปอยู่ใกล้ปักเลยสิฮู้ฮู้เรื่องฮู้ราวอยู่ดอก แดดแดด พี่น้อง เดี๋ยวพบ พอๆกันอีกคลิปใหม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮาสิไปนั่งนำลูกลงคลิปพี่น้อง พอกันอีกคลิปหน้าเด้อจ้าเห็นอ่า เห็นเฮือสวงสองสี่ลำเลยพี่น้อง สองหอบเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อมาเที่ยวบุญช่วงเฮือนำกันเด้อ ม่วนม่วนพี่น้องม่วนม่วนมามามา